สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ การเสียชีวิตอย่างปริศนาของอดีตผู้กำกับโจ้หรือพันตำรวจเอกธิติสรรค์อุทธนผลภายในห้อง ห้าสิบ แยกการควบคุมแดน ห้า เรือนจำกลางคลองเปรมขณะถูกจำคุกคดีคลุมถุงดำผู้ต้องหายาเสพติด ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตหลังเกิดเหตุได้ไม่นานทางกรมราชทัณฑ์ได้ออกเอกสารแถลงข่าวชี้แจงว่าผู้ต้องขังชายหรือพันตำรวจเอกธิติสรรค์เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายและจากการสอบพบประวัติการรักษาโดยพันตำรวจเอกธิติสรรค์มีโรคประจำตัวคือภาวะหัวใจสั่นมีไขมันในเลือดสูงและมีอาการป่วยด้วยโรคทางจิตเวชวิตกกังวลได้รับการรักษาและรับยาต่อเนื่องโดยพบจิตแพทย์ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และมีนัดพบจิตแพทย์ในครั้งต่อไปคือเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเอกสารยังระบุว่าพันตำรวจเอกธิติสรรค์มีพฤติกรรมหวาดระแวงกลัวผู้ต้องขังอื่นๆทำร้ายเนื่องจากเป็นอดีตข้าราชการตำรวจเรือนจำจึงได้รับคำร้องของผู้ต้องขังและพิจารณาอนุญาตให้แยกการควบคุมจากผู้ต้องขังอื่นและยังเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในเรือนจำได้เป็นปกติและแม้ว่าพันตำรวจเอกทวี สอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะนำทีมแถลงว่าพันตำรวจเอกธิติสรรค์ปลิดชีพตัวเองไม่ได้ถูกผู้คุมทำร้ายท่ามกลางผู้คนตั้งข้อสงสัยโดยเฉพาะครอบครัวพันตำรวจเอกธิติสรรค์ที่ยังคาใจ และนำร่างส่งพิสูจน์ซ้ำที่โรงพยาบาลจุฬาส่วนพันตำรวจเอกทวีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงขีดเส้น สิบเจ็ด มีนาคมนี้คดีต้องมีความคืบหน้า
คือตอนนี้ทราบว่าพนักงานสอบสวน เอาเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดไปแล้ว นะ ซึ่งจะมีภาพวงจรปิด คือในในเบื้องต้นให้ให้กระบวนการสอบสวนเกิดขึ้น เนื่องจากการตายเป็นการตายผิดธรรมชาตินะ ส่วน รายละเอียดข้อมูลนั้นก็บอกว่า ถ้า ประชาชนก็คงเป็นสื่อมวลชนใช่ไหมฮะ ถ้าสื่อมวลชนสงสัย ก็ให้ราชทัณฑ์เปิดให้ดู ทั้งหมดทุกแง่มุมนะครับ
เปิดให้ดูนี่หมายถึงว่า
ไปให้ให้ดูให้ดูเราอยากดูอะไรไปดูแต่ว่าไอ้ส่วนที่พนักงานสอบสวนยึดไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องประสานพนักงานสอบสวน แล้วที่สำคัญก็เลย ได้สั่งให้ อนุกรรมการกลั่นกรองเรื่อง การป้องกันและปราบปรามการทรมานและการอุ้มหาย ลงไป ตรวจสอบข้อมูล ซึ่งในรูปของอนุกรรมการเนี่ยตอนนี้ทราบว่าร้องไปที่อัยการอัยการด้วย กับกระทรวงยุติธรรม เราก็จะให้ความเป็นธรรมตรงนั้นก็จะเร่งให้กระจ่างโดยเร็วที่สุดในในการกระจ่างก็ต้องกระจ่างแบบพยานหลักฐาน
ดูระยะเวลาแล้วเนี่ยจะจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะในการที่แบบว่าจะได้เห็นภาพวงจรปิดฉบับเต็มเนี่ยค่ะ
สิ่งที่เราจากความชัดเจนก็ผลการ ชันสูตรพลิกศพของทั้งสองโรงพยาบาลนะฮะอันนั้นจะจะเป็นจุดคือคือก็อยากเรียนว่ามันจะมีสองส่วน ส่วนหนึ่งเรื่องการตายการเสียชีวิต ส่วนที่สอง ไอ้ประเด็นสาเหตุ หรือจะมีการ ทรมานหรือไม่ส่วนที่สอง และในส่วนของกระทรวงยุติธรรมก็ จะไปดูเรื่องการปกครองการบริหาร รวมถึง จะเข้าไปตรวจสอบทั้งหมดอีกทีคือขณะนี้ทราบว่าทางกรมราชทัณฑ์ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ซึ่งมีคนคนนอกมีทั้ง ฝ่ายปกครองมีทั้งตำรวจ มีทั้งหน่วยงาน ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ท่านคะเรายืนยันแล้วได้ไหมคะว่าเราไม่ได้ปกป้องบุคลากรและองค์กรเพราะว่าข้อมูลที่ให้มามันคลาดเคลื่อนทุกวันเลยเลยอะค่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยคิดจะปกป้องเลยแล้วก็ อยากจะ ช่วยกันตรวจสอบทำความจริงให้ปรากฏนะแล้วก็มีมีความยินดีที่เราต้องการจะปฏิรูปราชทัณฑ์อยู่แล้วโดยเฉพาะราชทัณฑ์ที่เป็นคลองเปรมเนี่ย อาจจะเป็นเรือนจำที่มีผู้ต้องราชทัณฑ์มากที่สุดนะ ตอนนี้อยู่ก็ หกพัน กว่าคน
ในส่วนของผบ.เรือนจำซึ่งซึ่งทางของญาติญาติผู้เสียชีวิตเขาไปฟ้องทางปปชอันเนี้ยมันต้องเขาเขาต้องโดนย้ายด้วยไหมคะเพราะถือว่าเขาก็เป็นผู้
ขอขอขอเวลาให้ให้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่ในฐานะเป็นผู้บัญชาก็ต้องดูเพราะว่าผบ.ก็เพิ่งมานะก็ขอให้กรรมการตรวจสอบก็ทราบว่าอนุ การ กลั่นกรองที่จะนำเข้าเป็นการทรมานเนี่ย ได้ไปรวบรวมข้อเท็จจริงแต่เมื่อวานไปรวบรวมที่ราชทัณฑ์ปรากฏว่า ได้สั่งการให้ให้ให้ความร่วมมือกับตำรวจตำรวจก็ถอดเอาเซิร์ฟเวอร์ไป แต่วันนี้ก็คงจะไปสอบปากคำที่ต่างๆแล้วก็คงจะมีมีการประชุม ในแล้วก็ได้สั่งการให้ปลัดกระทรวง ยุติธรรมลงไปดูแลนะครับ
ทางทางผบ.เรือนจำท่านได้ชี้แจงไหมคะว่าตอนที่เขา ทำเรื่องแบบร้องเรียนมาทำไมถึงไม่ได้ ทำอะไร
ให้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 คนสอบสวนดีป่ะเพราะว่าบางทีเราต้องฟังความทั้งฝ่ายผู้ร้องด้วยกับฝ่ายผู้ชี้แจงด้วยก็อันนี้ก็เราก็จะทำเต็มที่ส่วนการจะตรวจสอบของสื่อมวลชนก็ตรวจสอบได้เลยนะครับ
เห็นว่าวันนี้ทางฝ่ายค้านจะไปที่เรือนจำช่วงบ่ายสาม
อาจจะไปทราบว่าไปมีมีมีเชิญผมกันแต่ผมติดสองคณะถ้ามีเวลาจะเข้าไปดู
ท่านตีคะข้อสงสัยเรื่องสิ่งของที่จะนำเอาไปเอาไปในเรือนจำเนี่ยให้กับผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำ เนี่ยคืออย่างที่มีคำบอกเล่าของของคนที่เคยติดคุกมาก่อนเนี่ยบอกว่าเขาก็จะพูดถึงมาตรฐานว่าสิ่งของที่จะเอาไปได้มันจะมีขนาดเท่านี้แต่ทำไมกรณีของผู้กำกับโจ้ อย่างเช่นขนาดของผ้าขนหนูเนี่ยถึงมีขนาดที่มันแตกต่างจากเรือนจำหรือนักโทษคนอื่นที่เขาใช้กัน
อันนั้นเป็นเป็นหลักฐานที่การซื้อซื้อผ้า แล้วว่าขนาดของผ้าผ้าขนหนูที่แจกให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์คนละหนึ่งผืนนั่นนะ ซึ่งซึ่งรายละเอียดแต่ละเรือนจำก็ว่าไปแต่คงคงให้มีการสอบสวนนั่นแหละถ้าเรือนจำไหนอาจจะไม่แจก อาจจะมีเหตุผลอะไรเราก็ต้องไปดูในแต่ละเรือนจำ
หมายถึงว่าผ้าขนหนูที่ที่ผู้ต้องขังสามารถซื้อ
เป็นของหลวง ไม่ไม่ไม่ใช่ของผู้ไม่ใช่ของผู้ต้องขังแต่เป็นของหลวง อ่าหลวงเรา กินนอนอยู่เนี่ยหลวงซื้อให้เสื้อผ้าซื้อให้ นะ
ถ้าแดนห้าเนี่ยขนาดผ้าขนหนูจะต้องขนาดยาวเท่านี้ไหมคะหรือว่าแตกต่างจากแดนอื่นไหม
อ่า ซื้อขนาดเดียว ผู้ชายขนาดหญิงขนาดเนี่ยนะแต่แต่บางเรือนจำเขาก็พูดในวัฒนธรรมเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ชุดใหญ่ไปกลัวจะ อาจจะไปตัดแล้วกลัวเนื่องจากไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่เขาพูดแต่ว่านี่คือระเบียบระเบียบต้อง เป็นเงินหลวงซื้อไปแล้วก็ให้ไปนะ
แต่ถ้าเป็นเรือนจำคลองเปรมจะต้องเป็นขนาดเท่านี้เลยไหม
เหมือนเหมือนกัน เรือนจำทุกเรือนจำทั้งประเทศ
ชีพเดียวกันด้วยเป็นเหมือนกันด้วย
อ่าต้องต้องไขกระจ่างทำตรงไปตรงมานะฮะคือคือเรื่องจาก เรือนจำเราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครและคนที่เข้าเรือนจำเราก็ต้องดูแล คือเราต้องเป็นสถานที่ฟื้นฟู เราไม่ได้เป็นสถานที่มาทรมานใครหรือนั่นใครส่วนกฎระเบียบของเรือนจำก็มี ซึ่งก็คงไม่มีอะไรแล้วก็ถ้าใครทำผิดก็ว่าไปตามผิด
ส่วนที่ทางการสอบของคดีดังกล่าวนี้ที่มีปัจจัยข้อสงสัยจากกระแสสังคมต่อการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกธิติสรรค์โดยเฉพาะประเด็นการใช้ผ้าขนหนูซึ่งมีขนาดความยาว สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นนำมาใช้ผูกคอจนเสียชีวิตที่เกิดเหตุ หรือประเด็นปัญหาขัดแย้งกับผบ.เรือนจำและแม้ผู้ต้องขังด้วยกันเอง จนต้องนำตัวพันตำรวจเอกธิติสรรค์ไปคุมขังไว้ภายในห้อง ห้าสิบ แยกการควบคุมแดน ห้า เรือนจำกลางคลองเปรม ซึ่ง BrightTV ได้มีโอกาสสัมภาษณ์รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงค์ พูตระกูลหรืออาจารย์โต้งนักอาชญาวิทยาให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีดังกล่าวอย่างน่าสนใจโดยเฉพาะปมข้อสงสัยต่างๆที่เกิดขึ้น อาจารย์ครับช่วยต่อจิ๊กซอว์ถึงสาเหตุการเสียชีวิตหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีนี้ให้หน่อยครับ
ครับก็ในประเด็นแรกนะครับ การหาสาเหตุของการเสียชีวิตว่าการเสียชีวิตครั้งนี้เกิดจากสาเหตุใด ซึ่งจากผลการตรวจชันสูตรศพในเบื้องต้นนะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาแล้ว ว่ามีการขาดอากาศหายใจแล้วก็ไม่พบร่องรอยที่เหมือนกับทำร้ายร่างกายหรือพบร่องรอยที่เป็นลำคอที่เป็นลักษณะแบบบีบรัดจนทำให้กระดูกกล่องเสียงแตกหรือกล้ามเนื้อบริเวณลำคอได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นโดยเฉพาะประกอบกับลักษณะของรอยของผ้าที่มีการรัดคอลักษณะแบบเฉียงขึ้นซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายไม่ใช่การฆาตกรรมซึ่งขณะนี้มีการส่งศพไปพัฒนสูตรอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งอาจจะมีการตรวจละเอียดเช่นส่งชิ้นเนื้อไปตรวจด้วยเพื่อจะดูว่ามีการถูกวางยาและได้รับสารอะไรหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ประเด็นที่สองคือเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับว่าเขามีการร้องเรียนผ่านคุณแม่ผ่านญาติผ่านคนรักแล้วก็มีการมอบอำนาจทนายไปแจ้งความที่สายตำรวจว่าตัวเองเนี่ยคือตัวผู้กำกับโจ้นะครับถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็โดนกดดันบีบคั้นไม่ว่าจะเป็นเช่นถูกให้ไปอยู่ขังแยกขังเดี่ยวอะไรเงี้ยนะเนี่ยก็คือโดยปกติตามกฎระเบียบของเรือนจำการที่ไปแยกขังแบบนี้หมายถึงจะต้องทำผิดกฎระเบียบฝ่าฝืนกฎระเบียบของเรือนจำหรือถ้าบอกว่าเป็นการร้องขอของผู้กำกับโจ้เองก็ควรจะต้องมีหลักฐานมาพิสูจน์มายืนยันเช่นการเขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเองของผู้กำกับโจ้เสนอไปยังเนี่ยถึงผู้บัญชาการเรือนจำว่าขอขังเดี่ยวขอแยกขังเหตุผลเพราะอะไรก็ควรจะระบุในนั้นซึ่งตรงนี้ผมว่าน่าจะต้องมีการตรวจสอบด้วยเช่นกันประการต่อมากรณีที่บอกว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการแจ้งความและพนักงานสอบสวนก็เหมือนจะไปเข้าไปเรือนจำเพื่อไปสอบปากคำแล้วไปดูสถานที่ไปสอบปากคำพยานแล้วพวกนี้นะครับแล้วบอกว่ามีการประสานเรือนจำไปแล้วสองครั้งแล้วก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปเพราะอาจจะติดการเรื่องระเบียบของกรมราชทัณฑ์ของเรือนจำต่างๆพวกนี้ผมว่าตรงนี้ก็คงอาจจะต้องมีการตรวจสอบเช่นกันว่าเหตุใดจึงไม่มีการให้ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยเข้าไปสอบปากคำเข้าไปดูรายละเอียดข้อเท็จจริงที่มีการร้องเรียนเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปก็อาจจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นว่าถ้ามีการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีการกลั่นแกล้งรังแกข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นเข้าข่ายเรื่องกฎหมายว่าด้วยการป้องกันการซ้อมทรมานนะครับซึ่งก็จะมีหน่วยงานอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วเช่นอัยการฝ่ายปกครองนะครับหรือแม้กระทั่งตำรวจต้องเข้ามาร่วมสอบสวนเพราะจะเป็นไปตามกฎหมายนะครับประเด็นต่อมาที่มีการพูดถึงความหวังกับผู้และคนใกล้ชิดนะครับว่าออกไปแล้วจะไปทำอะไรดีถ้าเกิดพ้นโทษไปแล้วนะครับซึ่งโดยปกติคนคิดฆ่าตัวตายเนี่ยสิ่งเหล่านี้มักจะไม่ค่อยพบมักจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกเบื่อโลกอยากจะฆ่าตัวตายไม่อยากมีชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ครอบครัวหรือญาติเนี่ยติดใจสาเหตุการเสียชีวิตได้เพราะเหมือนกับว่าไม่ได้มีการพูดในประเด็นเหล่านี้ประการต่อมาคุณแม่มีการระบุไว้ใน คำร้องเรียน ซึ่งตรงนี้ต้องมีการตรวจสอบอย่างนะครับ แต่ว่าสาระสำคัญเนี่ยคุณแม่พูดเหมือนกับว่าต้องให้รีบดำเนินการ เพราะว่าผ่านไปเนิ่นนานอาจจะยากเกินกว่าจะเยียวยาอะไรประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าถ้อยคำเหล่านี้แล้วการร้องเรียนเกิดขึ้นจริงแล้ว เหตุใดจึงยังปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปโดยไม่ระงับยับยั้งจนนำไปสู่การที่ผู้กำกับโจ้เนี่ยต้องมาจบชีวิตตัวเองด้วยการฆ่าตัวตาย ซึ่งนี้ก็แน่นอนก็ต้องรอผลการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วทั้งหมดทั้งมวลนะครับอาจารย์การที่พิสูจน์ได้ไม่ได้ในเรื่องของศพเนี่ยจะสามารถไขข้อปริศนาทั้งหมดได้ไหมครับอาจารย์
ศพเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะบ่งบอกได้ว่าตกลงเขาเสียชีวิตจากอะไร เป็นการฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม แต่ข้อสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยต้องอาศัยพยานหลักฐานอย่างอื่นประกอบกันด้วย รวมทั้งการตรวจสารที่เกิดเหตุ การตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ การตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับที่ผ้าขนหนูที่ใช้ในการรัดคอ หรือการตรวจหยดเลือดที่พบในที่เกิดเหตุ การตรวจลายนิ้วมือแฝงที่อาจจะมีถ้าเป็นผู้ต้องสงสัยที่จะมาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าของพิสูจน์หลักฐานของตำรวจเนี่ยมีการเข้าไปและคงจะมีการเก็บทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนกรณีอื่นที่ว่ามีการร้องเรียนเนี่ยตรงนี้สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ครับ เช่นภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนเกิดเหตุช่วงเกิดเหตุหลังเกิดเหตุนะครับ ไม่ไม่ใช่เอาเฉพาะวันเวลานั้นนะครับ แต่เอาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลย ย้อนกลับไปหลายวันเลย เท่าที่สามารถจะย้อนกลับไปดูได้ เพราะอะไรครับ เพราะจะไปดูว่าสอดรับกันกับข้อร้องเรียนที่เขามีมาก่อนหน้านี้ไหม เช่น ถ้าผู้กำกับโจ้ในช่วงระหว่างวันเนี่ยเดินไปทำกิจกรรมของเรือนจำอยู่ดีมีนักโทษมาเดินกระแทกแกล้งชนอะไรเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งผู้คุมมาเดินกระแทกแกล้งชนอะไรก็ตาม ก็อาจจะบ่งบอกได้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไปสอดรับกันกับคำร้องเรียนที่เขาได้ทำบันทึกมาหรือไม่นะครับ
ที่ผ่านมาในเบื้องต้นก็มีข้อสงสัยกันนะครับอาจารย์ในประเด็นที่ว่าเดิมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในแดนห้าแล้วเกิดมีการกระทบกระทั่งกับผู้คุมจนต้องย้ายมาอยู่แดนห้ากันนะครับ
ครับ ตรงนี้แหละครับก็ต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดแล้วครับว่าในเมื่อเขาอยู่อีกแดนหนึ่งแล้วถูกย้ายมาแล้วเนี่ยใครเป็นคนมีอำนาจอนุมัติอนุญาตให้เขาย้ายแดนมา แล้วหลังจากนั้นพอย้ายแดนมาแล้วเนี่ยแล้วใครมีอำนาจอนุมัติอนุญาตหรือสั่งการให้เขาเนี่ยไปคุมขังแบบแยกขัง โดยเฉพาะถ้าเป็นลักษณะที่แบบเขาไม่เต็มใจ อันนี้สำคัญนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องที่บอกมีการยึดแว่นกันแดดยึดพัดลมอะไรที่เขามีการต้องจำเป็นจะต้องใช้อะนะครับ ซึ่งผมหรือหรือแม้กระทั่งอีกประเด็นหนึ่งที่มีการเหมือนกับนำเสนอก่อนหน้านี้แล้วผ่านสื่อว่าเขาเป็นคนไข้จิตเวชตกลงเขาเป็นหรือไม่เป็น ตรงนี้จะตรวจสอบได้อย่างไรครับตรวจสอบจากประวัติการรักษาของเขามีจิตแพทย์หรือมีคุณหมอที่ให้ความเห็นตรงนี้ไหม แล้วก็มีการให้ยาอะไรยาอย่างไร ยาต้องทานกี่มื้อเป็นยาชนิดใดประเภทใด ก็จะเชื่อมมันกับข้อมูลหลักฐาน หรือก็จะคลายข้อสงสัยได้ด้วยครับว่าตกลงเขามีปัญหาอะไรจึงนำให้ไปสู่การคับแค้นใจและฆ่าตัวตายครับ
แล้วอาจารย์มองว่าคดีนี้จะมีหน่วยงานภาครัฐควรรีบไขคดีไหมครับหรือหากไขคดีช้าเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะมีผลกระทบอะไรบ้างครับ
แน่นอนครับก็ผมก็เชื่อว่าสังคมเองก็คงสนใจและติดตามอยู่เช่นหมายความว่าหลายประเด็นที่ยังเป็นคำถามและยังไม่ได้รับคำตอบเนี่ยก็ควรจะต้องรีบคลี่คลายให้เกิดความกระจ่างให้ชัดเจนในทุกประเด็นโดยเฉพาะการเข้าถึงการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมว่าต้องรีบทำเช่นภาพจากกล้องวงจรปิดเซิร์ฟเวอร์ในจุดทั้งหมดนะครับในเรือนจำเนี่ยโดยเฉพาะจุดที่ผู้กำกับโจ้จะต้องเดินผ่านทำกิจกรรมอะไรพวกนี้เพื่อจะมาดูเรื่องราวแล้วก็ปะติดปะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตในเรือนจำของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วบีบคั้นจิตใจเขามากน้อยแค่ไหนจนนำไปสู่การฆ่าตัวตายนะครับ
กองบรรณาธิการข่าว Bright TV รายงาน